สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Post counter ปิดเคาน์เตอร์ และก็การเติมเงิน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยฮะ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่ Forex ERP ครับ เลือกไปที่เมนูฝ่ายขายครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดเลือกที่ตารางงานครับ พอเลือกที่ตารางงานเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาเลือกที่ตารางงานที่เราต้องการที่จะทำการโพสต์ถูกไหมฮะ หลังจากนั้นครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเรามีตัวเงินที่มันยังเป็นศูนย์นะครับ ยังไม่ได้เป็นศูนย์เราก็ต้องทำการ drop ให้เรียบร้อย แล้ววิธีการ drop เนี่ยผมก็สอนเอาไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วใช่ไหม ถ้าใครอยากจะดูก็สามารถพิมพ์กดเข้าไปดูได้เลยนะฮะ วิธีการ drop ของ Forex ERP หลังจากเรา drop เสร็จแล้วนะครับผม เงินทั้งหมดก็จะกลายเป็นศูนย์ ให้เรามากดเลือกที่ปุ่มสีฟ้าครับ เลือกไปที่เมนูปิดเคาน์เตอร์ครับผม พอเรากดเมนูปิดเคาน์เตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับให้เรา scroll ลงมาข้างล่างฮะ เลือกไปที่กดปุ่มที่ปิดเคาน์เตอร์ครับ หลังจากเรากดปุ่มปิดเคาน์เตอร์กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันจะขึ้นดำเนินการเป็นปิด แล้วก็ผู้ใช้ที่ทำการปิดนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องการโพสให้เรากดปุ่มปิดทำรายการครับ แล้วก็กดตกลง เท่านี้เองครับผม มันก็จะขึ้น track ที่ขึ้นคำว่าโพสขึ้นมาครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าตารางงานก็จะขึ้นเป็นสีเขียว เท่านี้แปลว่าคุณ ปิดแคชเชียร์แล้วก็โพสเคาน์เตอร์เรียบร้อยแล้วครับ ทำกันได้ไหมครับผม ถ้าทำกันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Forex ก็ Star Free กันด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นการเติมตังค์ในระบบ Forex ERP ครับผมง่ายมากๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยฮะเหมือนเดิมนะครับให้เรากดไปที่เมนูฝ่ายขายครับผม หลังจากนั้นเนี่ยครับเลือกไปที่ส่วนของตารางงานครับ เลือกแคชเชียร์คนที่เราจะเติมเงินให้ครับ ในที่นี้ผมจะเติมเงินให้เคาน์เตอร์ที่ 23 ครับผม กดไปที่ปุ่มสีฟ้าครับผม เลือกไปที่เติมเงินครับ แล้วก็ เลือกสกุลเงินที่เราต้องการจะเติมครับ ในที่นี้ผมจะเติมสกุลเงิน US ดอลลาร์ขึ้นไปครับผม ผมก็กดไปเลยครับ แล้วก็จะเติมจำนวนเงินที่เราต้องการเติมครับผม พิมพ์ให้เรียบร้อยครับผม กดบันทึกครับผม หลังจากนั้นเรากดตกลง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เงินก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
คุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับ Forex และ Star Free กันด้วยนะครับ ว่าคลิปใหม่ๆเนี่ยจะมาเร็วๆนี้และอีกเพียบมากมายเลย
Oh my god! Wow!
หรือใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม Forex ERP ไม่ใช่คลิปเทรดจ้า